สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใหม่ๆนะครับจากค่าย NASA นะครับ นี่เลยครับเป็นโรตารี่NASA นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรา มานำเสนอกับโรตารี่นะครับ ตัวปั่นดินเนาะ หรือที่เรียกง่ายๆก็คือจอบหมุนนั่นเองนะครับ จากค่าย NASA นะครับผม ขนาด หนึ่งจุดหก เมตรนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ นี่เลยจะเป็นตัว หนึ่งจุดหก เมตรนะครับนี่เติมสต็อกเข้ามาใหม่ๆล่าสุดเลย สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะครับลูกค้า หนึ่งจุดหก เมตรนะครับเป็น สี่สิบแปด ใบปั่นนะครับ แปดแถวนะครับ ขนาดความกว้าง หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ใส่รถขนาดตั้งแต่ยี่สิบแปดแรงม้านะครับสามสิบสี่แรงสี่สิบแรงนะสามสิบหกแรงก็ได้นะครับ งานดีงานสวยนะครับเหล็กหนานะครับ นี่เลยครับ จากค่าย NASA นั่นเอง นะครับ หนึ่งจุดหก เมตรแล้วก็อีกหนึ่งตัวจะเป็น หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรนี่ก็ลดตั้งแต่ขนาดสี่สิบห้าแรงม้าขึ้นไปถึงห้าสิบสี่แรงม้าเลยนะครับ ก็ห้าสิบสี่ใบปั่นนะครับ เก้าแถวนะครับ เหล็กหนาเหมือนกันครับ ด้านฝาท้ายนะครับจะเป็นปีกอ่าปีกยื่นออกมาจาก ริมตัวโรตารี่นะครับก็คือจะเก็บรอยนะครับเก็บรอยนี่ด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้เลยนะครับเก็บรอยสกีปั่นนะครับได้เรียบเลยนะครับลบรอยไปปั่นไปเรียบนะครับไม่มีรอยนูนขึ้นมานะครับแก้ไขปัญหาตรงนี้มาให้สำหรับโรตารี่NASA นั่นเอง นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับโรตารี่ผลิตภัณฑ์ NASA นะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้งสามสาขาเลยนะครับ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ มีราคาส่วนลดให้ลูกค้าหน้าร้านนะครับทุกรายเลยนะครับ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งจุดแปด เมตรอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ทุกตัวมีส่วนลดให้พิเศษนะครับช่วยค่าน้ำมันลูกค้าด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายโรตารี่NASA นั่นเองนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ